อีเม
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งรสชาติ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวบัตรผู้ดีเขาก็มาใส่น้ำนี่ เขาสี
ปื๊ด
มาอยู่ข้างหน้า ปูนเป็นที่ดีวะกระบอกยังแต่ว่าเขาปิดที่บ่มี งามบ่
อันนี้คือ
อันนี้คือกระบะ
บอแมนได้เห็นพ่อเฮ็ดอีหยังแวบๆก็เลยแบบหยิบกล่องฟาวแลนมาอยากฮู้ว่าพ่อเฮ็ดหยัง
มาเลยมาเลยมาเลยนี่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 
ใส่คนห่วง
งามบ่ลูก
เออทุกขั้นตอนพ่อ
ทุกขั้นตอน
เบิ่งรายละเอียดคักอีหลี
เก็บรายละเอียดตัวข้างหลังสิปิดไปเด้ข้างหลังสิบ่ให้มันเป็นสีดำมันอย่างนี้
อ๋อ
เนี่ยให้มันเป็นสีเดียวกัน
ใช่มันติด
มันยังสีงามเนาะ
เหลี่ย
ถ้ามันจะเป็นสีนี่สีดำปิ้นมาทั้งหลังก็สีดำมันจะบ่งาม
ใส่มันเหลี่ยมไปเบิดเทิงหลังเทิงหน้าเลย
แม่น
หันหลังกับสี่เหลี่ยมคือกัน
เหลื่อมคือกันเลย
เอิ
อันนี้จักโตพ่อ
ด
อันนี้120
โอ้
120 คน
เต็มเวที
ครับ
เบิ่งความอลังการอันนี้ยังบ่แล้วดีเด้นี่
แม่น
ยังบ่แล้วดีแค่โค้งขึ้นมาซื่อๆถ้าเสร็จแล้วจักสิงามปานใดเอาสิอลังการส่ำใด
แม่น
เบิ่งเราติดขนเรายังติดบ่ทันได้ครบอยู่พอฟ้าวมาเบิ่ง
เฮ็ดบล็อกเสียงสิตัวนี้เห็นบ่ เฮ็ดได้บล็อกเสียง
บอกเสียคนเลยครับ
นี่บรรยากาศนะคะ พอเราลงมาคิวงาน
หรือจะติดแบบเหมือนเดิมปึก
นี่เบิ่งมาแล้วเบิ่งตรวจเบิ่งทุกขั้นตอนอีหลีเนาะ
ออก หกเลย
ถ้าเป็นสีเหลือง
ใช่แม่น
เข้าขาได้
เฮ็ดเป็นแผ่นไว้เลยแล้วก็เฮ็ดเป็นซุปครอบคือเก่า
ซื้อเอาไว้ซื้อเอาไว้
อืม
เพื่อนเฮ็ดไว้
เนาะ
แต่ว่าตรงโค้งตรงโค้งหนึ่งนิดแล้วก็
สำบายเลย เออเออ
ติดขนใส่อัน
วันนี้งานเราน่าจะได้
แม่น
สามเหลี่ยม
ประมาณ 80%
แม่น
แล้วก็เสียบเสียบเสียบไปเลยครับปัญหา
แล้วเนาะ
ได้
คล่องแคล่วว่องไว
อันนี้คือเริ่มเต้นแล้วก็แม่นเฮ็ดเด้
พ่ออันพวก ชุดพวกอย่างนี้พ่อเตรียมได้จักเปอร์เซ็นต์แล้วคะเนี่ย
ห่วย 80%แล้วเนาะ
80แล้ว
แม่นเขาเจ้าตัดแต่เดือนมีนาพุ่นโอ้แต่ก่อนปีใหม่พุ่นอันครูเต้น่ะเขาเจ้าตัดไว้
โอ้ ตัดไว้
แม่น
เพราะว่า
แล้วก็สร้างอีกทั้งนอกอีกเขาเจ้าก็ตัดมาส่ง
แต่ว่ามีคนประจำตลอดมันบ่พอตัดชุดตลอด
แม่น ตั้งแต่เดือนมกราเพิ่นตัดส่ง
โอ
เพิ่นก็ตัดแล้วเพิ่นก็มาส่งจังซี่แต่ม้วนก็เฮ็ดหัวใส่
้
เฮ็ดหัวเฮ็ดกระบะใส่เนี่ยจังซี่ เฮาก็เฮ็ดใส่หัว
แล้วทุกคนมีรายได้พร้อมเด้
แม่น
ช่วงปิดวงคันผู้ใดบ่กลับก็เฮ็ดหัวเฮ็ดกะบากับพ่อ
นี่แม่จะได้จังพอจังเมื่อยน้ำเขา
คุณเด้อ
มันก็เหลื่อมเลยลูกแต่เขาก็บ่ยอม ข้อยก็เมื่อยบ่พอได้นี่มาพี่มาพี่มาพี่
เสียดาย เหลื่อมก็เข้าอีก
นี่ ข้อยก็เงินเขาเจ้าบ่ยอม ธรรมดาเอาแต่อันนี้มันก็เหลื่อมใส่อันไหนบ่ทันเฮ็ดมาเบิ่งกันน่ะ
มันต้องเหลื่อมแม่นบ่
อันไหนที่บ่ทันติดเพชรมาให้พอเบิ่งกันน่ะ
บ่แล้วแม่นบ่ต้องให้มันเหลื่อมคักๆ
เออเป็นหยังจำเป็นหยังต้องได้มาติดอันเพชรเสร็จริมมันอีกมันก็ยุ่งยาก
ถ้าคุณมันย้อนแสง
อันนี้มันก็ซ้ำๆกันอยู่เด้
เออถ้าคุณฟัง
โอ้
นี่มาติดเพชรซะอีกเมื่อนานี่นี่นี่เห็นบ่ เนี่ย แตกต่างกันบ่
อืม
แตกอยู่บ่
อืม
นี่เขาเจ้าเก็บรายละเอียดนะเพชรได้นี่
ป๊าด
นี่เพชรที่นี่
อ๋อเอาเพชรมาจุบกาวใส่อีกรอบนึง
แมน แมนติดกาวมาที่นี่สิยอดเพชรกันที่นี่เนี่ยตึงตึงอันนี้มันก็เหลื่อมนะจะประกันติดยังกระดอกกระเดียพอว่านี่เนี่ย
อ๋อ มันบ่อลัง
เสียงเงินเสียงคำ นั่นต้องถามเขานั่น
อันนี้ลูก
เลี้ยงแต่เกาะ
พี่เจเล่
บ่ได้ พี่เจ
ฮะ
อย่ามันบ่คักค่ะ
เล่
เฮ็ดซ้ำนี่มันก็งามนะแม่ลูกนี่แม่นี่
มันบ่คัก
งานมองไกลแต่ว่าเราต้องให้ละเอียดเพราะว่า
แม่
นี
ระยะการใช้งานขอ่งเรามันหลายปี
อืม
ทำปีต่อปีแต่ว่า มันก็สามารถแบบว่า
โลที่เมิดละ
อันแดบอัน
ดูนี่นะมาเฮ็ด
ว้า
นั้น
ไม่ได้อะไรอย่างงี้ไงจริงๆ
ละเอียดกันเดียวเนี่ย
ใครก็เอาแบบว่ามันเหลื่อมแล้วก็ถมความเหลื่อมเข้าไปอีก
เนาะ
ให้มัน
นี่มันเหลื่อมแล้วยังเอามาใส่อีกอยู่ในหมองนี่ พ่อก็เงินอยู่ดอก
รู้หน้าเวทีสิว่าตาบอดบ่บัดนี้
โอ้ยเขาเจ้าก็
ตั้งแต่แสงสีเสียงกะกระพึบกระพึบแล้ว
เงินหลาย
มาเจอ กับบัสเจอหัว
คันเบิ่งไก่แม่นเบิ่งไก่มันก็บ่อยากดอกไว้หมู่เจ้า
หางเคียงอีก
เบิ่งไกลๆบ่ฮู้จักแต่เบิ่งไกลๆ
ติดหยัง
แต่มันเป็นงานละเอียดนะคะทุกคน
งานละเอียดไง
แบบว่าเราถมนี่เห็นว่าเราใส่เพชรเห็นบ่ดีค่ะ
เอาเบิ่งใกล้ๆนี่ดูดิ เออหั่นน่ะ พอก็เงิ
เป็นเพชร
ถ้า
ดอยู่ดอก
เม็ดแบบเม็ดเส้นเม็ด
ดูอย่างเงี้ยมัน จะชัดมากมันจะเป็นเพชรเม็ดเล็กๆ
น้อยๆ
ตัดออกจากเพชรรีด
นะคะใส่ นี่ มาติดใส่อีก
แต่ใส่มันแบบว่าใส่แค่เครื่องเดียวแค่เขาเจ้าตัดเหลือไว้
โอ้พอดี
มันหลายเสียดายก็เลยแบบว่า
มันหลายเสียดายแล้วมาใส่
เอามาใส่ดีกว่าแล้วก็หยอดเพชรใส่เอาจังซี่แหม มันก็ถึงบ่เสียดายใครก็เอาทิ้งที่ว่า
ใส่ของให้คุ้มค่า คุ้ม อีหลีแล้วสวยด้วย
บายแอลค่ะ
สรุปซื้อ L หรือ
แล้วก็สิว่า
แล้วจะสิว่า
แล้วเรา
ละเงินหลาย
ชิ้นหนึ่งนะคะเนี่ยเหลืออีก4ชิ้นในหัวเดียว
หา
แล้วเซตนี้120หัว
หัวหนึงนี่ใส่ประมาณจักชิ้น
ปาด
หัวหนึ่งใส่ 4 ชิ้น
หนึ่งใส่สี่ชิ้นอันนี้แค่
อันนี้ชิ้นหนึ่ง
ชิ้นเดียว
ชิ้นที่หนึ่ง
ชิ้นที่หนึ่งยังมีสองสามมาแปะอีก
2 3 4 แมน5ก็บล็อกเสียบผลพอดีปีก
ปืด
หาสิ้น
แมนค่ะต่อหัวหนึ่ง
ต่อหัวหนึ่ง
เซต 120ไม่หนักเท่าไหร่ค่ะ
หนักบ่ลูก
อื
เมียนบ่
เบาๆ
ม ดิ
ทำ
คู่ยังอันคู่ยังลงท่าเต้นสะบัดหัวแรงๆอยู่
ใส่พ่ออีก ซุ้มซะอีกบ่บัดนี้
คู่ลงท่าเต้นแต่ละท่ามีแต่ท่าสะบัดหัวบักแห้งหนึ่ง
ซุ้มซะอีกค่ะ ซุ้มเท่านั้น
บรรยากาศพุ่นนะพอโอ้ยสัตว์แฮง สวยมากดู พอเรามาเบิงมาคุม
อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ
มาตรวจงานเรื่อยๆพอเราอยู่ประจำเนาะพอเราก็มีหยังก็เข้ามาคุยกับลูกมาตรวจงาน
แม่น
อยากได้อะไรเพิ่มเติมหรือว่าลูกๆอยากได้เพิ่มได้หยังคือก็บอกพ่อ
บอกมาเลย
ลางเทื่อพ่อก็จนงืดว่า จักเติมหยังให้แหน่
เพชรนี่ก็สร้างมาเป็นแบบ โกดังเลย
ตุนเบิร์ดในไทย
มาตุนไว้
สั่งมาจนเบิร์ดในไทย
ญาติกันได้เขาว่า ญาติกันอยู่ร้านค้าไหม
เออญาติเพชร
ขนาดไหนก็ใส่ขนาดไหนก็ใส่ อยู่ในรอบของพะนะว่า
บ่พอเนาะ
ขายดีก็แม่นเพชรหมอลำนี่แหละเนาะ
แมนแมน
แม่น วงใดก็ต้องการเนาะ
ประเทศจีน ประเทศจีนต้องผลิตอย่างอุตลุดเด้ ส่งไทยส่งไทย
สะออน
แค่นี้นี่มาญาติกันรถมาลำมันหลายเนาะ เฮ็ดแข่งกันอันนี้แม่น แม่นกระบะ
อืม
หนักเด้มึงเนี่ย หนัก เฮ็ดให้มันหนักคือรุ่นใหม่ เฮ็ดให้มันเบาๆ
โอ้ ย
สีดำรวดให้มันบ่อ่อนค่ะพ่อ
แม่นบ่
มันอ่อนมันอันนี้มันนั่นเพราะในดามลวด
แม่นค่ะ
มันเป็นอันเยอะๆๆ
ดามรวดแล้วก็เก็บรายละเอียด
เออเก็บรายละเอียดอันนี้เป็นอันนั้นกระบะหัวหน้ามาก กระบะขึ้นหัวหน้า แต่ว่าหนักแน่
นี่นะคะ
เฮ็ดคักเนาะ นี่ไหม
ลงทุนเฮ็ดก็โอ๊ยนี่ห้าวผ่า
เอ
สุมเพชรใส่นี่
อ
เรามาถมใส่ไม้พี่น้องความแน่น ความละเอียด
ตัดแล้วก็เนาะ ใส่ใครสิไปเห็นอยู่ตั้งแต่
มันอั่นบ่ได้เห็นแบบนี้เด้อพ่อมันเหลี่ยมยับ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 พู้นแหล้ว
อันใต้เวที
ยิ่งกว่าเพชรซ้อนเพชร
นี่ เพชรซ้อนเพชรอีกพู้นนำเสนอ
ทำไม เอาคนละหัวบ่นี่
อันนี้คือติดแล้ว
หัวเดียวกันค่ะแต่ว่าอันบ่มีตาแมวซื่อค่ะ
นี่ใส่ตาแมวใหญ่ๆ
โอ้อันนี้ใส่ตาแมว
แม่น
ตาแมวใหญ่ตัวนี้
โอ
แต่แมวนี่ก็บ่แม่น้เพชรละอันเม็ดละบาทเด้
ถมเข้าไป โอ้แพงอยู่
ปา
บ่แม่นเม็ดละ
เด้เม็ด
ด
3 บาทพุ่นบ่
ใหญ่นี่
รายละเอียดเลย
เนาะ
3 บาทใส่จักหัวบัดนี้คิดเบิ่งพี่น้อง
พี่ ใส่ลงเอาดิมั้งเนี่ย
แล้วจักอันนี้อันนี้ราคาพู้นน่ะ
<laughs> โอ้จิลี่ที่นี่ปักจัดการนี่ ปาดจะมันกระดอกกระเดือ
ถมเพชรใส่คักอีหลีบายแอล
บายแอล
บ้าแล้ว
แม่นบ่บายแอล
อันนั้นของแม่ทอง
พาลูก
ครูกินข้าวยังคะ
ครูกินข้าวหรือยัง ครูไม่ต้องกินนะ ครูไม่ต้องกินเลยเพราะว่าพ่อไม่กินเหมือนกัน
ปรึกษาหน่อย ไอ้
พอดีพ่อเราคุยธุระเรื่องสคริปต์งานกับครูนะคะเขาก็เลยบ่อยากเข้าไปยุ่งมากมายนะคะเดี๋ยวเราก็ออกมาชมบรรยากาศรอบนอกกันนะคะสวัสดีค่ะ นี่ ฝนตกโอ้อยากไปเล่นโอ้อยากไปเล่น นี่ล่ะค่ะมื้อนี้ก็พาเบิ่งบรรยากาศ งานโอ้ขอโทษด้วยค่ะคันแพนกล้องไว้เมื่อกี้เพราะเดินมา เราก็เนี่ยค่ะบรรยากาศหลังซ้อมเสร็จก็ทุกคนก็สิแยกย้ายกันไปอาบน้ำเตรียมตัวพักผ่อนนะคะบางคนก็ สิแบบเฮ็ดขนเฮ็ดหัวเฮ็ดกระบะต่อนะคะ นี่ก็ดูบรรยากาศ โอเคค่ะฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานศิลปินภูไทยด้วยนะคะฤดูกาลนี้ ปังๆค่ะรับรองทุกคนบ่ผิดหวังนะคะ ไปแล้วค่ะขอบคุณมากๆค่ะ